ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับสำหรับสายชิงหลิวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ สายคล้องคันชิงหลิวนะครับ ที่ไว้ต่อกับสายเซฟตี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นสายร่มนะครับผมใช้สายร่มสีดำขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมหรือใครจะชอบสายเล็กกว่านี้ก็ เลือกขนาดตามที่ชอบได้เลยนะครับ ก่อนอื่นตัดสายร่มมาความยาวประมาณ60เซนนะครับผม ใช้ไฟลนตรงปลายเชือกนะครับเพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ลนตรงปลายเชือกนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับปลายเชือกทั้งสองด้านนะครับ พอได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะทบเชือกมานะครับทบครึ่งเลยก็ได้นะครับ ครับทบมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำห่วงนะครับ ทำห่วงโดยใช้เชือกแบบนี้ครับไขว้กันแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ใช้สายเชือกเส้นล่างนะครับใช้มือ บีบไปด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้เชือกเส้นที่อยู่ข้างล่างนะครับผมเอามาพันรอบ นิ้วหัวแม่มือนะครับก็จับไปด้วยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ พันไปอีกนะครับพันประมาณสัก 3-4 รอบนะครับอันนี้ผมจะพัน สัก4รอบนะครับคือรอบที่4เราจะสอด ผูกห่วงแล้วนะครับ3นะครับ4นะครับแล้วก็ สอด เข้ามาในห่วงนะครับผมสอดจากด้านล่างเข้ามานะครับ แล้วก็ ถอด สอดเข้าไปในห่วงที่เราทำไว้ที่หัวแม่มือเมื่อกี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงครับ ดึงนะครับ ตอนแรกต้องค่อยๆดึงก่อนนะครับผม ก็จัด ให้มันเป็นเกลียวนะครับ เป็นเงื่อนสวยๆนะครับ จะออกมาเป็นเงื่อนแบบนี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็มันก็จะสามารถ รูดได้นะครับ นี่นะครับ รูดได้นะครับ มันจะมีเส้นหนึ่งรูดได้นะครับผม นี่ รูดได้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ตัด ปลายส่วนเกินนะครับผม ในเส้นที่มันรูดไม่ได้นะครับเส้นที่เราผูกเกลียวนะครับผม ตัดเลยนะครับ ตัดเรียบร้อย แล้วเราก็ ลน กันแตกอีกทีหนึ่งนะครับ กันแตกแล้วก็กันมันรูดด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ ห่วงคล้องคันแล้วนะครับ แบบนี้นะครับผมเราก็เอาไปคล้องกับคันชิงหลิวเลยนะครับลองดูนะครับ คล้องเข้าไปแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ รูดเลยนะครับ นี่ล็อกนะครับยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับไม่มีหลุดนะครับผม ลองดูนะครับ ลองดึงดูนะครับนี่นะครับดึงกระตุกผมดึงกระตุกอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย ไม่มีหลุดนะครับผมเสร็จแล้ว เวลาเราจะถอด ก็ยืดออกนะครับ รูดออกมานะครับให้ห่วง มันคลายตัวนะครับผม แล้วก็ถอดออกนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับนี่ครับ ทีนี้ ก็ได้ห่วงแล้วนะครับ รูดเข้ารูดออกได้สบายนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาต่อกับ สาย safety นะครับมาทำห่วง ด้านท้ายอีกทีนะครับผม ห่วงด้านท้ายก็เป็น ห่วงเงื่อนธรรมดานะครับผูกเข้าไปเลยครับผมอย่างนี้เลยนะครับ ผูกธรรมดาเลยนะครับ ผูกเสร็จก็ดึงให้แน่นเลยนะครับผม ดึงเลยนะครับ ครับดึงให้แน่นนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะได้ห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดปลายส่วนเกินทิ้งเหมือนเดิมนะครับผม ตัดแล้วก็ ลนนะครับลนปลายเก็บปลายเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ เราก็จะได้สาย คล้องคัน ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ ครับ นี่เลยนะครับส่วนความยาวก็ ไม่ให้ยาวมากนะครับยาวสักประมาณ คืบหนึ่งนะครับกำลังพอดีนะครับผม แล้วก็มาต่อกับสายยืดนะครับซึ่งเป็นสาย safety นะครับ ก่อนอื่นก็เก็บปลายเหมือนเดิมนะครับผมโดยใช้ไฟแช็กลนนะครับ เสร็จแล้ว เงื่อนที่จะผูกสายยืดนะครับผม เราใช้เงื่อน เลข8นะครับหรือว่าเงื่อนแบบที่เราผูก สายเพื่อเข้าไปคัน ชิงหลิวนั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นเงื่อนเลข8นะครับผมเสร็จแล้วก็ดึงนะครับ ดึง กันรูดนะครับ ดึงนะครับ เงื่อนนี้นะครับ มันจะแน่นนะครับไม่รูดนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บปลายอีกรอบนะครับ ครับบางท่านก็จะใช้ห่วงสำเร็จรูปนะครับ แต่ว่าผมชอบใช้ห่วงแบบนี้มากกว่านะครับ มันจะรู้สึก คล่องตัวนะครับไม่เกะกะนะครับผมไม่ไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่นะครับ โอเคครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคล้องกับ ห่วงที่เราทำไว้นะครับห่วง ที่ใช้ต่อกับคันชิงหลิวนะครับผมก็สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปปกตินะครับผม แล้วก็ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อย่างนี้นะครับผม หรือว่าใครชอบใช้ห่วงเหล็กนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับผม ซื้อห่วงสำเร็จรูปมาคล้องได้เลยนะครับแต่ผมชอบแบบนี้นะครับผม โอเคเราก็มาคล้องใส่ ที่คันแบบนี้ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ คันที่เป็นลักษณะคันกระบองก็ใช้ได้นะครับ แบบนี้ผมก็ใช้คันกระบองเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตู้กับข้าว แม่ออนอ่ะ